จารบีก็ใช้ของ WOLF นะครับ ใส่รอกตกปลาโดยตรงนะ เกาะเฟืองดีมากนะ จารบีของรอกตกปลาที่ดีคุณสมบัติคือ มันต้องเกาะเฟืองแล้วมันต้องเวลามันโดนน้ำเนี่ยมันต้องห้ามเสื่อมสภาพนะเพราะฉะนั้นเวลาเลือกจารบีเลือกของรอกตกปลานะ ถ้าถ้าเลือกไม่เป็นนะเลือกของรอกตกปลาก่อน แต่ถ้าไปเลือกอย่างถ้าคนเลือกเป็นก็ไปเลือกแบบเกรดที่มันทนน้ำทนอะไรเงี้ยครับ
บางตัวเจอน้ำแยกชั้น บางตัวก็แข็งเลย
เพราะบางคนก็ไปซื้อจารบีรถยนต์จารบีอะไรเงี้ยมันใช้ไม่ได้นะคือมันลื่นแหละมันอะไรได้แหละแต่ว่าเวลามันเจอน้ำเจออะไรเงี้ยคุณสมบัติมันเปลี่ยนแล้วมันจะไม่ทนสุดท้ายเราก็ต้องมาล้างใหม่ นี่ครับ สังเกตดู ดีๆนะมีเศษมีอะไรไหมตอนเราถอดประกอบ เพราะมีเศษพลาสติกหรือเศษ กระดาษอะไรนิดเดียวนะ มันจะแบบหมุนไม่ smooth เลยมันจะเหมือนเหมือนลอกขึ้นมือเลย คนบางบางบางคนนะลอกขึ้นมือนะลองแกะดูก่อนนะแล้วก็ลองสังเกตดูก่อน บางทีเป็นเพราะว่ามีแค่เศษแค่นั้นแหละไม่ใช่ว่าเฟืองเสียนะเฟืองมันเสียยากถ้าเราไม่แบบ ไปอะไรโหดๆจริงๆอ่ะมันเป็น ไอ้นี่ใช่ไหมมันเป็นโลหะครับ โอเค แค่นี้ครับดูแลรอก